ต้องเรียนแจ้งนะครับว่าปัจจุบันนะครับได้มีการตั้งระบบพื้นฐานนะครับ ให้พนักงานทุกท่านนะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดที่1เทราไบต์นะครับ แต่ถ้าหากไม่พอหรือว่าต้องการเพิ่มเติมนะครับ ปัจจุบันนะครับตัว Microsoft Office 365 ที่ทางวิทยาลัย Subscription อยู่นะครับ รองรับการขยายพื้นที่ได้สูงสุดถึง 5 เทราไบต์ต่อคนนะครับ ในกรณีนี้นะครับเราอยากจะเช็คว่าปัจจุบันเราใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เข้าไปที่เอาonedrive.com นะครับ หรือว่าไปที่ office.com เลือกเมนูนะครับ เป็นที่ OneDrive นะครับ ที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ตอนนี้เราจะกลับมาเช็คพื้นที่นะครับว่าปัจจุบันไฟล์งานทั้งหมดที่เราอัปโหลดเนี่ยมีพื้นที่รวมเท่าไหร่นะครับ เพียงกดนะครับที่รูปฟันเฟืองนะครับ มุมบนด้านขวามือนะครับเลือกฟันเฟืองนะครับ เลือกที่ OneDrive Setting นะครับผมที่เมนูนี้นะครับ ขออนุญาตกดนะครับผม ฟังก์ชันถัดมานะครับ เมนูถัดมาที่ทุกท่านกดนะครับ ให้เลือกที่แท็บคำว่า more setting นะครับ และเลือกเป็นคำว่า storage metric นะครับผมซึ่งอยู่ทางด้านล่าง เข้าไปที่ setting นะครับผมเลือก setting เลือก more setting นะครับ และเลือก storage metric นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าสถานะปัจจุบันไฟล์งานทั้งหมดนะครับ เราใช้พื้นที่ไปเท่าไหร่แล้วนั่นเองครับผม นี่ก็เป็นไฟล์งานทั้งหมดของผมนะครับ ซึ่งไฟล์งานนี้ครับรับรวมถึงนับรวมถึงการส่งไฟล์งานผ่านตัว Microsoft Teams นะครับ รวมถึงการอัปโหลดแยกบน OneDrive นะครับ ให้ทุกท่านสังเกตที่มุมบนด้านขวามือนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเหลือพื้นที่ว่าง 1023.9 จิกนะครับ จาก 1024 กิกก็คือใช้ไปแค่นิดเดียวนะครับ ยังไม่ถึง 1 กิกะไบต์เลยครับ นั่นหมายความว่าทุกท่านก็สามารถมาเช็คโควต้าของตัวเองได้ว่ามีพื้นที่นะครับเหลือเท่าใดนะครับ จะได้แจ้งให้ทางแอดมินนะครับ ขยายขนาดของไซต์ OneDrive ได้เพิ่มเติมครับผมจากเมนู Storage Metric ครับ